โอ้ นี่แหละครับ บัดได้ อุ้ย อุ้ย อู้ นี่แหละ เขาจอบเอาแบบนี้ล่ะพี่น้อง นี่ โอ้ ตะไคร่ว่าลงนี่ซะ โอ้ ได้สองแต้มอยู่พี่น้อง <laughs> นี่ แหน้อยๆ พี่น้อง สองแต้มครับ สองแต้ม สองแต้ม สองแต้มครับ คำถาวร ถุงปลาก็บ่ได้เอามา เอาใส่นี่ก่อน <laughs> แหน้อยนี่หว่านยาก หว่านยาก หว่านยาก ได้ปะครับ
โอ้ย บาดละตัว เรื่องบ่ได้ คือหมูพูดลงมาจากรถ
น้ำยุ่มย่ำหลายเพราะมีบุตรบ่ได้เหลียวนี่ โอ้ เหี้ยนิดหน่อย <laughs> ของ บ้านมาได้ตัวนี้
ปลามันอยู่รอฟังนะ
วันที่แรกได้3 ตัว 4 ตัว
แรกเป็นหลายดอก
มาตัวโดนเลยครับ
มาวันไหน จะบ่มีเลย ใครกับบ่ติด บ่ขึ้น
โอ้
บ่ติดแล้วบ่ขึ้นเลยปลาเงียบปิ๊บเลย
น้ำมันเศร้านั่นแล้วเนาะมันต้องทาฝนนี่มานี่ละจังน้อยนี่ละ มืออื่นมือฮื้อนี่
มันมา คนไงสิมาสิเมียนบ่ ก็น้ำไหลอีก ไหลก็ซ้ำไหลแล้ว
วางสองเสมอ ได้น้ำเพิ่นบ่ครับ
ได้อยู่แต่ไปคำถาวร
โอ้ ได้หลายบ่ครับ
ได้ปลากดปลากระเนียน ก่อน 3 กิโล
ต่างมา เล่นซื้อได้นี่ อยู่กันจันน่ะ60 กว่าโล ครับ
ไปอยู่กันนวลพุ่นแหละ
โอ้ย เฮียบ่ลงหอดพื้นบ่ได้ป่าแล้ว หญ้ามันหลาย ป่ามันนั่น อยู่ฟังอยู่แต่ว่าหญ้ามันหลายมันบ่ลงหอดพื้น
ได้เขาเจ้ากักเชือก
คืออยู่แบบนั้น บ้านค่อยๆยังแตกแหง บ้านแห้งกับเฝ้าบ่แตกเลย เหียหน่อย บ่เหียใหญ่มาก <laughs> ขี่มอไซค์มาสิเนาะ ตอนนี้ก็หนักบ่แห้งแล้ว มันต้องไป เรื่อยๆมองได้ที่ โอ้ พี่น้องมาว่านแหครับยกสะดุ้งก็ หลายอยู่ครับ มีปลาปลายแต่ว่าก็ถือว่าหลายครับถือว่าหลาย อู้นสะดุ้งเขาเจ้าตั้งสูง แหนี่หลายก็สะดุ้ง อันนี้ก็มา ต่างมาเล่นพี่น้อง <laughs> ต่างมาเล่นครับต่างมาเล่น เหียบ่ลงพื้น เหียหน่อย บ่ได้ ปฏิวัติหม่องเก่าก็คือสิบ่ จังได๋ หม่องหันนะครับได้ที่แรก มันนั่นมันลงฮอดพื้นครับหม่องหัน ว่านมึงจักเทีย นี่แหละครับบัดได้4ตัว ไปหันก่อน บัดแรกได้4ตัวพี่น้อง <laughs> บัดนี้ได้2ตัวเป็น6ตัวเอ้าได้ปิ้งละ <laughs> ปิ้งแล้วพี่น้องได้ปิ้งแล้ว เหี้ยเนี่ยน้อยก็ว่าได้ปิ้งอยู่ เบิ่ง ว่าสิได้บ่ ออกจากหญ้ากัน เหี้ยน้อยๆขาดๆ มิตรวาน ฝูงก็บ่ได้ บ่มีหรอกเพราะว่าว่าน3เทียแล้ว <laughs> ว่าน3เทียแล้วมันเก่า อู้ป่าอยู่ในป่า นี่พี่น้องป่ามันเลียนอยู่ในป่านี่ มันเอาบ่ได้ นั่นนะครับ พูดนะพูดนะพูดนะ <laughs> เอาบ่ได้เหียบ่ลงพื้น พูดนะพูดนะป่า ได้บ่ <laughs> เหียกับเหียกัดขาด บ่ลงพื้นเลยพี่น้องไปค้ำเบิ่งพื้น <laughs> ค้ำเบิ่งพื้นเหียบ่ลงพื้นเลย ที่ได้นี่บ่รู้ว่าได้ โดยว่าฟุกหรือยังไง ได้ที่ได้กวนนั่น อุ้ยอุ้ยอู้ <laughs> นี่แหละ เขาจอบเอาแบบนี้ล่ะพี่น้อง หกเต็ม หกเต็มหกเต็มนะ <laughs> ได้หกแต้มครับแก้ว ป่าแลนอยู่พี่น้อง ไม่รู้ว่าสิทันบ่ <laughs> ยางมันก็ดังแล้ว เฮียก็เฮียขาดๆอ่ะลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน มองใดมัน สามารถลงพื้นได้มันก็อาจสิทันปลาครับ สองแต้มพี่น้อง ตะเพียน สองแต้มสองแต้ม สองแต้ม เนาะพี่น้อง ตะเพียนตะเพียนตัวใบใหญ่ตัวใบใหญ่ครับสองแต้ม